หนึ่งสองสาม
จะ
ครับที่พี่น้องได้ทำบุญในคืนนี้ กับทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์เป็นเจ้า
สุด
หลังใหญ่ที่ได้เฉลิมฉลองในครั้งนี้ผู้พัตสีมาปิดทองหลัง
รัตนศิลป์เลิศ ลำโพงแบบตำใจมาก
รัตนศิลป์อินตาไทยราช
25438
พี่น้องนะครับผมเมื่อนี้ก็ เป็นบุญขอดโบสถ์นะครับ ที่งานรัตนศิลป์ในมาเฉลิมฉลอง บุญนี้ก็ ที่วัดหนองแกนะครับ วัดไตรมิตรนะครับผมมีความภูมิใจหลายๆจากดำริของแม่สำนะครับผมรัตนศิลป์ปีนี้เฮ็ดยิ่งใหญ่ตะการตานะครับผมบ่ว่าจะเป็นโชว์แล้วเบิ่งความงามของพ่อแม่พี่น้อง สมกับที่แม่เพิ่นวางไว้อีหลีแล้วก็เฮารู้สึกตื้นตันใจในฐานะ role model นะครับ เป็นต้นแบบของคนที่อนุรักษ์นะครับผมความงามบ่ว่าที่เป็น วาดศิลป์นะครับการฟ้อนการล่ำของสาวๆน้องๆทุกผู้ทุกคนนะครับอาจารย์นักดนตรีนะครับผมยังอนุรักษ์ไว้ สวยงามเหลือเกินเลยครับพี่น้อง กราบขอบพระคุณหลายๆครับผมที่ว่าดูแลและก็ฮักรัตนศิลป์รักมากๆเลยนะครับเดี๋ยวที่เฮาสิพาไปเบิ่งนะครับความงาม อยากที่บอกว่าเอกลักษณ์ประเพณีวัฒนธรรมรัตนศิลป์นี่สามารถอนุรักษ์ไว้ ให้หมอลำอีสานนี่ ขึ้นสู่ระดับอินเตอร์ได้นะครับเป็นเข้าสู่สากลได้ครับผมเพราะว่าผสมศาสตร์และศิลป์แห่งความ modern นะครับมีความอนุรักษ์และก็มีความงดงาม คุณแม่รู้สึกว่า ประทับใจ ตัวผมก็เช่นกันนะครับผมมักหมอลำหลายหลายครับขอเสียงหน่อยครับ ขอ mini heart หน่อยครับขอ mini heart หน่อยรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับผม แม่มกมาจากภูเขียวนะครับผม ก็คือ เป็น คุณแม่ที่ว่าดูแลศิลปินหลายๆท่านนะครับ แล้วก็รัตนศิลป์ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่คุณแม่ติดตามแล้วก็น้องชายด้วยนะครับ
มวลก็
ขอสัมภาษณ์หน่อย
มีที่พี่น้องตั้งใจกันทำบำเพ็ญมา
มาเลยเอามาเลยมิวไป
เขาดังแค่
ตั้งแต่
ใช่
ไหน
ตะเวนชัดต้นหลังจนถึง
ค่ะ
เขาดังแค่ไหนที่รักเขาดังแค่ไหน
ค่ำคืนมื้อนี้ ขอเบิกบุญกุศลนั้นมาเป็นยอดสวรรค์ให้พี่น้องได้รับโชคน้ำกันด้วยครับเด้อ
เขาดังเป็นนางโชว์ระดับประเทศ กระเทยยอมรับ เลิศไหมเลิศไหม
รอบแรกได้ยอดปัจจัย
เลิศจึ้งเลิศเลิ
มาแม่
จำนวนเงิน
ศ
มา
เลิศที่สุด
เจ๊งามสายเปย์มา
เป็นยังไงตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นะ
14,610 บาท
เรา
เลิศ
นะครับรอบที่
ถ่ายทอดสด
เลิศสิมันเลิศ
สองสิเข้าสู่บรรยากาศ
เลิศที่สุดไหม
เลิศเลิศ
ล่ำเรืองต่อก่อน
รัตนศิลป์เลิศไหม
ยืนหนึ่ง
นะครับพี่น้องได้ร่วมต่อ
มาจากเมือง
น้องมิวได้ไหมน้อง
ยอดบุญยอดกุศล
นอกน้องมิ
มิว
กับทีมงานพระเอกดาว
วน้องมิวน้องมิวน้องมิว
หิวไก่ไหม
รุ่งดวงใหม่และทีมงานนะครับพลังหนุ่มฟอนเสริมฝ่ายชาย
มาจากเมืองนอก ไลฟ์รัตนศิลป์แม่สำเลิศปะ
รอบสองได้ยอดปัจจัยจำนวนเงิน
แม่สำเลิศลาย แล้วตายแล้ว
รู้สึกยังไงกับแม่สำ
ตำนานไหมตำนานไหม
ตำนาน
ตำนานไหมตำนานแม่สำค่ะ
1828 บาท 75 สตางค์นะครับ
หนูจะ
อย่างแมว
เป็นยอด
อนุรักษ์ไว้
หนึ่งสองสาม
สวรรค์ นะครับที่พี่น้องได้ทำบุญในคืนนี้ กับทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์เป็นจำนวนเงิน
พี่น้องครับนี่คือความภูมิใจของคอชุมแพนะครับ น้องเป็นเด็กโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
25,438 บาท 75 สตางค์สา
แต่น้องยืนหนึ่งในเรื่องเน็ตไอดอล
สวดพนมมือเอาบุญน้ำกันเด้อพี่
ลูกสาวผม
จาก
น้องเด้
เองครับ
อ
อยู่ลอนดอนค่ะฝาก
นะครับ
ลอนดอน
ติดตามด้วยนะคะอยู่ลอนดอน
บินกลับมาเพื่อดูรัตนศิลป์
25,438 บาท 75 สตางค์ 438
ใช่ค่ะ
ใครๆก็รู้จักนะครับ
25438 นี่บนเด้อพี่น้อง
หลายๆท่านไม่รู้จักแต่วันนี้จะรู้จักน้องในนาม
ข้างล่างก็คือ 75 สตางค์แน่นอน
นางโชว์นะครับผม
นะครับขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อที่เมตตาพระครูสุวิมล
และ น้องงามภูมิใจมากๆเลยที่ เน็ตไอดอลขนาดนี้
กิติวัฒน์เจ้าคณะตำบลโนนสะอาดเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรนะครับที่ผ้าศิษยานุศิษย์
ชื่นชอบหมอลำ นะครับ อีสานบ้านเฮา ชอบมากไหมครับลูก แม่เฮ็ดไปดีป่ะลูก
อะไรก็แม่
พี่น้องสาธุชนชาวพุทธได้ก่อสร้าง
แม่เฮ็ดไปดีป่ะแม่สำเนี่ย
ที่สุดแม่
ทนุ
โอ้
สำเร็จที่สุด
บำรุง พระพุทธศาสนากับ
เป็นบอ หมอลำนี่เลิศ
ที่สุด
อุโบสถ
ที่สุด
หลังใหญ่ที่ได้เฉลิมฉลอง
รัตนศิลป์เลิศ
อ๋อ
ในครั้งนี้ผู้พัทธสีมาปิดทองลูกนิมิต
ลำโพงแบบตำใจมาก นี่ให้
นะครับได้งบประมาณ
สุดๆเลยค่ะ
ตลกกระมวลมันบอ
นะครับประมาณ
ที่สุดค่
ถึง
อ๋อ
ะ
13ล้านครับ
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับบอกเลยครับว่ารัตนศิลป์ดีมากๆเลยอ่ะเราตามมาเลยครับ
13 ล้านบาทนะบุญกุศลที่พี่น้องได้มาเอาบุญน้ำกันครับได้เฉลิมฉลอง 12 ปีจักไฟแล้ว
อันนี้มากับใครบ้างจ๊ะ
บุญบารมีของอุโบสถยิ่
มาจากหนองเรือครับ
เรืออยู่หนองเรือ
งใหญ่ นะครับได้บุญน้ำกันครับขอบคุณ
แม่สำเป็นไงแม่สำเลิศบอ
ที่สุด
เฮียรัศ
ที่สุดหักบอ
ที่สุดเลย
ลันแล้วก็
หักบอ
The best
เฮียกิติพันธ์นะครับซึ่งมารับปัจจัย
ไปไสก็ต้องเบิ้งเนาะขันอยู่ใกล้บ้านเขาเนาะ
แมนครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอนุโมทนาสาธุบุญน้ำกันครับพี่
The best The best เลยเมืองขอนแก่นนะต้องมาที่นี่
เราไลฟ์สดอยู่นะครับ
น้องครับ
The best The best The best
เอาฟังรับต่อมวลโจๆ
เดอะเบสแม่สำแม่สำ
The best
ครับพี่น้องครับ
แม่ตำเลิศสุดเลิศ
แม่สำ
75 57 อย่าลืมกลับด้วยนะจ๊ะ
สุด เลิศ
น้องดวงแก่แม่จ้าว่าวตะลูกพุทธ
เลิศ ที่สุดครับผมน้องบอกครับผมน่ารักที่สุดเลยครับขอบพระคุณมากนะครับไอ้ชาย
เจษฎาลูกไส้ ตาไทยแก้
โชว์เลิศไหมโชว์เลิศไหม
ผู้สวยสง่าดาราสม
ปีนี้การันตีโชว์เลิศมากดีมากเลยนะครับเนาะ
แม่ยินดีน้ำได้มันหมายพลังไว้
สวยงามมาก
ที่สมกันกับเท้าชาวเมือง
พูดหน่อย
สนุกสนุกค่ะสนุก
ฟังแม่
เนาะ
ทานไท
ปีนี้โชว์เลิศไหมแม่โชว์เลิศไหมโชว์อลังการไหม
ยบอกว่ามีสายใย ต่อ กัน
อลังการค่ะ
ขอบคุณจากใจอีหลีพี่น้องชาวชุมแพชาวหนองแก่และก็พี่น้องใกล้เคียงประทับใจหลายครับรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์หมอรำยืนหนึ่ง number one อนุรักษ์ศาสตร์และศิลป์ศิลปินแห่งอีสานยายสำขำเก้งยังอยู่ในใจเรานะครับผมยืนยันว่ายายสำ
อุ้ยเป็น
ยังมีชีวิตยังสถิตอยู่ในใจผมแล้วผมน้องงามที่สืบสานรักษาและต่อยอดไปเด้อแม่
ไปเบิ้ง
ผมจะปล่อยกรลำผลงาน2เพลงก็คือลำเต้ยเทิดพระเกียรติและลำเดินขอนแก่นมอบให้กับ
กินยากอีหยังกัน
ผู้นำทีมงานนะครับรุ่นต่อไปครับผมนี่คือคำยืนยันและสัญญานะครับแม่สำตายตาหลับแน่นอนสวัสดีครับ
ว่าแต่